วันนี้ fliptable จะมาแนะนำอุปกรณ์ดีๆ ที่จะช่วยให้วันทำความสะอาดของเพื่อนๆเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้นมากๆเลยล่ะค่ะ กับเครื่องดูดฝุ่นแบบไร้สายแบรนด์ bwell รุ่น t twelve Allergy Pro ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาได้รับรางวัล Red Dot Design Award ด้วยนะคะ จุดเด่นของเครื่องนี้คือเขาออกแบบมาสำหรับผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้โดยเฉพาะค่ะ แล้วก็มีหัวแปรงให้เลือกใช้ได้หลายแบบค่ะ หัวแปรงแรกคือสำหรับดูดฝุ่นที่พื้นทั่วไปนะคะ หัวดูดจะเป็นแบบสองลูกกลิ้งทำให้ทำความสะอาดได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยอันแรกจะใช้สำหรับตีฝุ่นที่ฝังลึกขึ้นมาจากพื้นหรือว่าพรม อันที่สองเนี่ยจะใช้เก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ สามารถเลือกระดับความแรงในการทำความสะอาดได้สามระดับนะคะ สำหรับใครที่อยู่คอนโดนะคะ แนะนำให้ใช้โหมดออโต้ เครื่องจะประมวลผลการทำงานให้เหมาะกับพื้นผิวที่กำลังทำความสะอาดค่ะ แล้วเสียงเนี่ยก็จะไม่ดังรบกวนห้องข้างๆนะคะ และน้ำหนักตัวของตัวเครื่องเนี่ยก็ไม่ได้หนักจนเกินไปนะคะ สามารถถือใช้งานมือเดียวได้ หัวแปรงถัดมาเป็นหัวแปรงสำหรับดูดที่นอนค่ะ เหมาะมากๆสำหรับใครที่เป็นภูมิแพ้ สามารถใช้ดูดไรฝุ่นบนที่นอนได้ และทำความสะอาดในส่วนที่ลึกลงไปใต้ที่นอนได้ค่ะ นอกจากนั้นก็ยังสามารถใช้ดูดฝุ่นเบาะ โซฟา หรือโต๊ะพื้นที่เล็กๆได้เหมือนกันค่ะ รวมไปถึงผ้าม่านก็สามารถดูดทำความสะอาดได้นะคะ แล้วเขาจะมีสายต่อสำหรับใช้ทำความสะอาดในที่สูงมาให้ด้วยนะคะ ทำให้เวลาเราทำความสะอาดชั้นวางของหรือชั้นวางหนังสือเนี่ยก็จะง่ายมากขึ้นค่ะ ต่อมาเป็นหัวแปรงแบบขนนุ่ม อันนี้เหมาะกับใช้ทำความสะอาดโต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าจุดที่มีของวางเยอะๆค่ะ สุดท้ายเป็นหัวแปรงแบบปากแคบนะคะ อันนี้ใช้ดูดตามซอกหน้าต่าง มุมอับ หรือว่าตามขอบเบาะขอบโซฟา ที่ทำความสะอาดทั่วไปไม่ได้ค่ะ และตัวถ้วยเก็บฝุ่นของเขาเนี่ยจะเป็นแบบแม่เหล็กสามารถถอดใส่ได้ง่ายมากๆค่ะ หลังจากดูดเสร็จเนี่ยจะเห็นได้ว่าฝุ่นที่ออกมาเยอะมากๆเลยค่ะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราทำความสะอาดวันเว้นวันอยู่แล้วเป็นปกติ แต่ในบางจุดที่ทำความสะอาดไม่ได้จริงๆเนี่ยเราจะใช้เครื่องดูดฝุ่นนะคะ เข้ามาช่วยทำให้สะดวกแล้วก็สะอาดมากกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ ตัวแท่นวางเนี่ยเราสามารถใช้เก็บหัวแปรงต่างๆ แล้วก็ใช้ชาร์จแบตตัวเครื่องได้ โดยที่เราไม่ต้องเจาะผนัง แต่ว่าสามารถวางที่พื้นได้เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากสั่งมาใช้งานบ้างนะคะ ราคาเครื่องดูดฝุ่น bwell รุ่น t สิบสอง Allergy Pro จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ทาง Lazada Shopee หรือว่าไปลองด้วยตัวเองที่ Central ได้ค่ะ สำหรับ Channel Fliptable ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง Notification จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ